สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาเป็นจังไดกันบ้างนะครับ FC ทุกท่านครับท่านใดบ้างที่โชคดีนะครับ ที่ตาม ทางช่องนะครับที่ติดตามทางช่องนะครับ คือของหลวงพ่อ ธุดงค์โดดเดี่ยวเข้านะครับงวดนี้นะครับแต่ว่า3ตัวหลุดนะครับของเพิ่น805นะครับแต่เขาอยู่ที่05เนาะครับเนาะ แล้ว อีกอย่างนะครับเพิ่นให้ไปเน้นล่าง50นะครับแต่ว่าไปออกบนนะครับออก05บนนะครับ สำหรับท่านใดที่เรียนบนเรียนล่างไว้ก็คงจะได้โชคได้ใช้ไปนะครับ และสูตรนะครับก็มีสูตรหนึ่งของแอดนะครับ เป็น50แต่ว่าบริวงกลมให้ก็ไปออก05เนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเบิ้งกันนะครับว่าสำนักใดบ้างที่เข้านะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือหลุดหลายกว่าเขาเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับ เพราะว่าแต่ละสำนักเพิ่นก็ไปเด่น ไปเน้นที่9นะครับไปเน้นที่หลัก8หลัก9หลายหลัก7หลัก8หลัก9เนาะครับเนาะ ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับก็มีเขาบ้างหลุดบ้างนะครับ ถ้าเขาตลอด ทุกงวดหลายก็ เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะก็ มีหลุดบ้างเป็นของธรรมดานะครับซึ่งบาง เซียนคำนวณบางท่านนะครับหรือว่าอาจารย์บางท่านเพิ่นเขามาหลายงวดแล้วก็เพิ่งจะหลุดนะครับแต่ว่าก็แอดก็จะตามต่อให้คือเก่าเนาะครับเนาะก็ธรรมดา มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับ ออกตามหลังมีหลายหม่องหลายที่คือกันเป็นต้นว่าที่แอดไปทำพิธีขอในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ05ออกตามหลังเป็นงวดที่10แล้วครับสำหรับของแอดนะครับ อาจารย์ทองใส หลุด นะครับคือออกตามหลัง10งวดจริงๆนะครับ05ในงวดที่ผ่านมา บ่เขาแต่ว่าไปเขา17ในงวดที่ผ่านมา05ในงวดนี้บ่ได้จัดนะครับเพราะว่าได้เสียมาแล้วก็ เป็นนั้นว่าหลุดเป็นครั้งที่10นะครับ เข้าตามหลังเป็นครั้งที่10 05ตรงๆนะครับ ในงวดที่ผ่านมาจัดกัน05นะครับ ไป หลุดจนได้นะครับหลุด10งวดจนได้นะครับออกตามหลัง10งวดจนได้สำหรับของ แอดนะครับ และก็มีอีกหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่เพิ่นงวดนี้ เฉียดแต้มเดียวนะครับเฉียดแต้มเดียวนะครับ ซึ่งแอดกะพลาดนะครับงวดนี้ขอโทษขออภัยกับขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับ8338พลาดนะครับไปเป็น53นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับเดี๋ยวแก้มือใหม่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเข้า17ตรงอยู่แต่ว่างวดนี้พลาดนะครับ83เป็น53นะครับ0304ของ อาจารย์ขี้อายกับลุดนะครับ คือ เสียแต้มเดียวนะครับ0304เพิ่นไปออก05นะครับ เอาเดี๋ยวแอดจะพักเข้าไปเบื้องทางด้านในกันนะครับ FC ทุกท่านครับ นี่แหละครับเป็นของหลวงพ่อธุดงค์โดดเดี่ยวนะครับแต่ว่าเป็นหมึกเลอะนะครับเพราะว่าฝนตกใส่มือนั่นนะครับ ก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อครับเด้ออาจจะบ่ชัดแจ้งบ่ชัดเจนนะครับนี่ครับจะเป็นเลอะ หมึกจะเลอะเพราะว่าฝนตกใส่นะครับ วันนั้นฝนตกใส่ เปียกเลยนะครับก็เลยเลอะไป นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับแต่ว่าก็ยังพอเบิ่งได้ก็คือ805นะครับ แล้วก็5005แต่ว่าไปเป็นบนเนาะครับเนาะ สำหรับบางท่านที่เล่นบนล่างและกลับด้วยก็ได้โชคได้ใช้ไปนะครับ สำหรับ805ถ้าไปตัดเลนก็ เข้า05ตรงนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อนี้นะครับ หลวงพ่อเพิ่น เว้ากับแอดไว้แต่มือนั่นเนาะครับเนาะว่า ลองเบิ่งงวดนี้เอาไปเชิบเบิ่งนะครับถ้าเขาก็คือให้แต่งขันไปหาพระอาจารย์นะครับก็คือ จะต้องมี เทียน5คู่ และ8คู่นะครับก็คือขัน5ขัน8นะครับก็คือมี ขัน5ขัน8นะครับดอกไม้5คู่เทียน5คู่ ดอกไม้8คู่เทียน8คู่แล้วก็ดอกบัวขาว9ดอกดอกบัวหลวงขาว9ดอก นะครับฉะนั้นแล้วแอดก็จะได้รีบ หาไปนะครับคือหาดอกบัวหลวง สีขาวให้ได้9ดอก เพื่อจะได้ไปทำพิธีในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าในหนึ่งรอบจะมีค่ำคืนเดียวนะครับ ทุกงวดนะครับหลวงพ่อเพิ่นว่า เป็นเวลาที่จำกัดนะครับก็คือ ฉลากออกแล้ว ตกกลางคืนมาคือทำพิธีขอต่องวดเลยนะครับและก็จะขอได้ครั้งเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้วเป็นโอกาสอันดีแอดจะได้ รีบเตรียม สิ่งเตรียมของนะครับไปนะครับ สำนักที่เข้านะครับ หลวงพ่อธุดงค์โดดเดี่ยวนะครับ นี่ครับเป็นในงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะครับน่าเสียดายในงวดที่ผ่านมานะครับ ขอกระปูทองดำขาลายนะครับออก2งวดต่อกันเลยนะครับซึ่งขอในงวดก่อนได้18 05 50นะครับ ตาม ออกตามหลังอีกแล้วนะครับออกตามหลังงวดที่10แล้วนะครับ05นะครับ แต่ว่าในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้กันอยู่นะครับ17นะครับอันนี้ให้ย้อนหลังเบิ่ง ในงวดวันที่7นะครับ เขานะครับน่าเสียดายนะครับออกตามหลังนะครับ ออกตามหลังงวดที่10นะครับ น่าเสียดายน่าเสียดายนะครับ ขอครั้งเดียวออก2งวดเลยนะครับ ในงวดนี้นะครับ เพิ่นให้038นะครับเนาะ038พลาดนะครับ8338พลาดเลยนะครับ ขอโทษหลายๆนะครับ FC ซึ่งแอดบ่ได้ไปขอกับญาสินเหียนก็บ่ได้ไปนะครับเพราะว่า ผิดล็อกกันบางอย่างก็เลยบ่เข้าไปนะครับเนาะบ่ได้ มีเวลาได้เข้าไป ตามนะครับบ่ได้ไปขอยาสินเหียนนะครับ ยาสินเหียนสินลาม แต่ว่าปูดำขาไล่เพิ่นให้ แต่งวดวันที่1มาแล้วนะครับ05 05 50 0 17 17นะครับ ว่าออก17แล้วก็บ่ได้ตามอีกนะครับก็มาออกตามหลังนะครับ นี่ครับอย่างคลิปนี้นะครับ ขอโชคพญานาคปูทองดำให้โชคนะครับ05ในงวดที่ผ่านมานะครับน่าเสียดายอีกนะครับ นี่ครับ05นะครับตัวอย่างในงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะครับน่าเสียดายออกตามหลังนะครับ งวดที่10ออกตามหลังออกในวงกลมเลยนะครับ05งวดก่อนจัดงวดนี้บ่จัดหลุดไปเลยนะครับ ครับสำหรับสูตรโบราณนะครับในงวดนี้ เข้าเป็นตัวกลับนะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับ50แต่ว่าบ่ได้วงกลมให้นะครับเด้อสำหรับ50บ่ได้วงกลมให้ นะครับเขาเป็นตัวกลับนะครับ52ผิดไปแต้มเดียวนะครับสำหรับ52ไปออก53เนาะครับเนาะ พลาดไปแต้มหนึ่งนะครับส่วน50ไปเข้าตัวกลับนะครับคือสูตรนี้นะครับ ถ้าเรียนครบ จะเข้าทุกงวดนะครับสำหรับสูตรนี้แต่ว่าก็หลายตัวเนาะครับเนาะ ก็มี2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21ตัวนะครับ21ตัว นะครับ มันหลายเนาะครับเนาะแต่ว่ากับบ่เคยหลุดนะครับ บางครั้งเขาบนเขาล่างแต่งวดนี้ เขาแต่05ตัวเดียวนะครับ52บ่เขานะครับ พลาดแต้มหนึ่งนะครับ สำหรับล่าง ไปเข้าบนตัวกลับนะครับ ขอโทษขออภัย FC หลายๆเดี๋ยว ชมอีกครับ อันนี้เป็นของอาจารย์น้อยนะครับก็ตัดผิดโตอีกนะครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ FC ทุกท่านครับ395นะครับ ไปตัดแต่95เนาะครับเนาะบ่ได้ตัด3553มาไว้ให้นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ไปตัดเลน2ตัวก็ เข้านะครับสำหรับ395นะครับไปตัดเลน2ตัวแล้วก็กลับด้วยนะครับ น่าเสียดายนะครับของเจ้านี้ก็ดีนะครับอาจารย์น้อยนะครับ บ่เข้า3ตัวนะครับ ถ้าไปตัดเลนเข้า2ตัว5335นะครับ ส่วนของแอดหลุดเลยนะครับหลุดเลยนะครับส่วนของแอดหลุดไปเลย830083นะครับ83หลุดเลยนะครับในงวดนี้นะครับหลุดไปแล้ว ของปู่ก้องฟ้าสถานปัตตภีกหลุดนะครับ63ไปออก53นะครับ ส่วน532นะครับถ้าท่านใดที่ไปตัดเลนนะครับก็จะได้53นะครับ สำหรับของปู่ก้องฟ้าสถานปัตตภีนะครับเข่า2ตัว3ตัวบ่เข่านะครับถ้าตัดออก2ตัว ตัด2ออกตัวหนึ่งแล้วก็ เล่นบนล่างกลับไว้ด้วยนะครับก็คือเข่านะครับ สำหรับของปู่ก้องฟ้าสถานปัตตภีนะครับ แอดกระลงให้ตามที่หลวงปู่บอกนะครับน่าเสียดายนะครับ ส่วน2ตัว63พลาดแต้มหนึ่งนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายกับบ่เข้าเนาะครับเนาะ83นะครับไปออก53นะครับ15ไปออก05นะครับพลาดไปอีกแต้มหนึ่งนะครับ น่าเสียดายนะครับเด้อ แอดบอก15ไปเป็น05นะครับ ก็จะพึ่งมั่นใจนะครับเด้อซี่ทุกท่านครับเดี๋ยวแอดจะไปตามให้สำหรับสำนักนี้นะครับหลวงพ่อธุดงค์โดดเดี่ยวเพิ่นอยู่ในดงในป่าผู้เดียวนะครับมื้อนี้แอดจะ เตรียมของไปก่อนค่ำก่อนมืดนี่นะครับของเพิ่นน่าสนใจนะครับ805นะครับ805สำหรับท่านใดที่ไปตัดเลน05เขาไปเลยนะครับ ส่วนล่างนะครับหลวงปู่เพิ่นว่าให้เน้น5005นะครับ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ไปกลับ ไปเล่นบนล่างด้วยนะครับก็โชคดีไปกับความแล้วก็เล่นบนล่างด้วยนะครับสำหรับของ หลวงพ่อธุดงค์โดดเดี่ยวนะครับ เอาเดี๋ยวจะได้ไปเตรียมของนะครับ ก็คือดอกไม้ ขันห้าและขันแปดนะครับ เทียนหาคู่ดอกไม้หาคู่พร้อมกับ ดอกบัวขาวอีก9ดอกนะครับ ดอกบัวหลวงนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปหาบ่รู้ว่าจะได้ทั้งใดนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหรือว่าชมการไลฟ์สดนะครับ สำหรับของหลวงพ่อธุดงค์โดดเดี่ยวนะครับ เพิ่นบอกว่าให้เอาไปทดลองเบิ่งก่อนนะครับ ถ้าเขาค่อยมา เพิ่นบอกว่าจังซี่นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตั้งคู่ตั้งค่ายมาโดนแล้วนะครับบ่มีผู้ใด หา ขันค่ายไปเพิ่นนะครับ แต่งค่ายไปเพิ่นก็คือที่แอดว่านี่แหละครับ ขันห้าขันแปดดอกไม้ ดอกบัวขาว9ดอกเนี่ยครับบ่มีผู้ใดแต่งไปหลวงพ่อเพิ่นก็เลยว่าบ่มั่นใจคักปานใดแต่ว่าเก่าไปลองเบิ่งนะครับ ก็เขาของเพิ่นนี่ดีนะครับ แล้วงวดนี้ ก็มาเบิ่งว่าของเพิ่นจะเข้าจริงบ่นะครับ เดี๋ยวจะไปตามให้ในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะว่า จะทำพิธีได้ คืนนี้คืนเดียวนะครับ ก็คือว่าแต่ละงวดจะทำพิธีได้คืนเดียวนะครับ คือฉลากออกแล้วขอต่องวดเลยนะครับ เอาจากนั้นแล้วแอดก็คงจะขอยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ตามต่อกันในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่องนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆไลฟ์สดตัวเลขแนวทางดังๆ จากหลายๆสำนัก หลายๆเซียน หลายๆอาจารย์เนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกทุกท่านครับผม